เคยไหมคะทุกคนเห็นคอสเพลเยอร์หลายๆคนเขาถ่ายรูปสวยๆ ลง Facebook ลง Instagram กันนะคะ ไอเราเนี่ยเพิ่งจะมาคอสเพลย์กันใหม่ๆ เขาทำกันยังไงนะ วันนี้โบจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่ามันเกิดจากอะไรไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BOWBEll Channel นั่นเองนะคะ และวันนี้โบไม่ได้มาแต่งหน้าคอสเพลย์ธรรมดานะคะ วันนี้โบจะมาพูดถึงเรื่องการถ่ายรูป private นั่นเองนะคะ เรามักจะได้ยินคำว่าถ่าย private เฮ้ยไป private กัน เราเพิ่งไป private ยายบะมานะอะไรเงี้ย บางคนอาจจะงงว่า private คืออะไรถ่าย private ง่ายๆเลยนะคะ แปลตรงตัวก็คือการถ่ายรูปแบบส่วนตัวนั่นเองนะคะ คือหมายถึงว่าเราไม่ได้แต่งตัวออกไปในที่สาธารณะแล้วให้คนอื่นมารุมถ่ายเรา แต่เป็นการนัดเพื่อนๆนัดตากล้องหรือเราถ่ายเองนะคะ ก็คือนัดมามีแค่เรามีตากล้อง แล้วก็ไปในสถานที่ต่างๆ เพื่อที่จะถ่ายรูปแล้วก็ process ออกมาให้เป็นรูปเซตแบบสวยงามให้เพื่อนๆดูกันอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับบางคนที่ยังไม่เห็นภาพนะคะ วันนี้โบก็ทำคลิปออกมานะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆดูสถานการณ์จริงนะคะ ว่าเวลาโบไป private เนี่ยโบทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีการเตรียมตัวตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็หาก่อนเลยว่าตัวไหนที่เราชอบนะคะ แล้วเราอยากจะได้รูปนะคะ เราก็ไปหาเลยชุดพ็อปเครื่องสำอางนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย แล้วก็หาวิธีไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นซื้อนะเช่าตัดเองหรือว่าจะ pre-order นะคะ ก็มีหลากหลายวิธีก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบกันเลยนะคะ ซึ่งโบก็เอาชุดที่โบตัดเองนะคะ มาวันนี้ก็เป็นตัวละครที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ก็คือ Ganyu นั่นเองนะคะ จาก Genshin Impact นะคะ อันนี้ก็คือตัดเองสนุกๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวหลายอย่างนะคะ เริ่มตั้งแต่การหาสถานที่พอเรามีตัวละครเรามีชุดแล้ว เราจะถ่ายที่ไหนนะคะเราก็ไปหาว่ามีที่ไหนบ้างที่มันจะเหมาะกับ character ที่เราเลือกนะคะ ซึ่งถ้าเป็นตัว Ganyu นะคะ ก็น่าจะเหมาะกับอะไรที่แบบดูจีนนิดนึง หรืออาจจะเป็นบรรยากาศที่เหมือนในเกมก็ได้นะคะ แบบว่าป่าเขาลำเนาไพรอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ทุกคนชอบ ดูว่าตัวเองอยากได้รูปมาแบบสีโทนไหนสไตล์ไหนนะคะ ก็ปรึกษาเพื่อนๆก็ได้นะคะแบบเพื่อนๆเราอาจจะชอบตัวเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็ถามว่าถ่ายยังไงดี ถ้าเราไม่มีความรู้อะไรอย่างงี้นะคะ สถานที่นะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็มีหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้บ้านของเราเองนี่แหละเป็นสถานที่ในการถ่ายรูปโบ๊ทก็เคยนะคะ ใช้บ้านตัวเองแบบโซฟาโอเค ตรงนี้ได้อาจจัดนิดนึงแล้วก็ถ่ายเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือจะเป็นสตูดิโอเดี๋ยวนี้มีสตูดิโอค่อนข้างเยอะนะคะเขาเรียกว่าข้อดีของสตูดิโอเนี่ยมันก็จัดแสงจัดมุมคือเขาทำมาเพื่อให้เราถ่ายรูปอยู่แล้วนะ มันเย็นด้วยประเด็น <laughs> แต่บางที่ก็ไม่เปิดแอร์นะ แล้วแต่นะคะ มันจะมี rate ราคาตามที่เขาคิดนะคะของแต่ละสตูดิโอ อันนี้ก็คือเราก็ไปดูเอาว่าไหวที่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันก็จะได้รูปที่เราต้องการได้ด้วยนะคะ มันก็จะมีคอนเซปต์ต่างๆที่สตูดิโอแต่ละสตูดิโอเขาทำไว้ อันนี้ก็คือข้อดีของมันนะคะ หรือว่าอ่ะโอเคเรายังไม่ได้จริงจังเบอร์นั้น เราออกไป outdoor ก็ได้ ก็จะมีสถานที่ที่เขาเปิดให้เราเข้าไปถ่ายรูปได้นะคะสวนสาธารณะก็ได้ ข้างตึกตึกร้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไปดูว่าเขาอนุญาตให้เราถ่ายไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูกันโบก็วันนี้น่าจะเป็นข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่าจะเป็นที่ไหนนะ step ถัดไป ตากล้องนะคะ เราจะมีรูปเราก็ต้องมีตากล้องใช่ไหมแล้วก็ไปชวนๆกันมานะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีตากล้องเองทำยังไง ตัวเราสิคะขากล้องไงไปซื้อขากล้องมาแล้วก็ถ่ายเองนะคะ หรือแบบจะเรียกคนข้างบ้านเรียกเพื่อนอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะตั้งแล้วก็กดถ่ายอัตโนมัติเองก็ได้นะ ทุกอย่างมันอยู่ที่ฝีมือเราล้วนๆเลยนะคะ ก็ไปฝึก skill กันดูนะคะ การถ่ายรูปเนี่ยก็หลายๆคนเขาก็จะมีการจ้างตากล้องด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็คือเราก็จะได้รูปที่โอเคเราได้คุณภาพเลยเรามั่นใจในฝีมือตากล้องอะไรเงี้ย หลายๆคนก็จ้างตากล้องเหมือนกันนะคะ หรือบางคนที่คอสเพย์เองเขาก็ฝึกถ่ายรูปเองนะคะ ซึ่งโบเองเนี่ยจริงๆเคยตั้งขากล้องแล้วถ่ายเองมาแล้วด้วยนะคะ แต่อาจจะไม่ได้แบบว่า perfect เท่าตากล้องทั่วไป แต่ก็คือเหมือนกับได้เป็นการฝึก skill ของเราด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ เมื่อเราได้ครบทุกอย่างแล้วเราก็จัดการนัดวันเวลาสถานที่นะคะ กับเพื่อนๆเรากับตากล้องนะคะ ว่าเราจะไปถ่ายที่ไหนเมื่อไหร่กี่โมงกี่ยามนะคะ เราจะไปแต่งตัวยังไงตรงไหนนะคะ ก็นัดกัน โอเค ก่อนที่เราจะไปลงสถานที่จริงก็ต้องเตรียมตัวนะคะ ให้เรียบร้อยด้วยการแต่งหน้า <laughs> เดี๋ยวโบขอตัวแต่งหน้านะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนใส่ชุดแล้วว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะโบใช้รองพื้นของ NYX นะคะ ลงไปให้ทั่วใบหน้าของเราเลยนะคะ ปาไปจ้า ต่อไปโบใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ก็แต้มไปที่รอยจุดด่างดำต่างๆ บนใบหน้าของเรานะจ๊ะ แปะเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต้มจนหมดหลอด <laughs> ปะไปค่ะ เอาฟองน้ำนะคะ ค่อยๆเกลี่ย จากนั้นใช้ลิปนะคะ ที่เป็นลิปซองจากเซเว่นนะคะ เอามาทาใต้ตาเป็นสีส้มๆนะ แดงๆส้มๆ ก็จะช่วยให้รอยคล้ำใต้ตานะคะ จางลงแล้วก็ทับด้วยคอนซีลเลอร์สีปกติของเรานี่แหละค่ะ จากนั้นเราก็ใช้แป้งของบีซูบีซูนะคะ ตัวนี้ โปะไปเลย ต่อไปนะคะ เราจะมา contour หน้ากันนะคะโบใช้ Three Step ของ NYX อีกแล้วนะคะ ก็ contour ไปที่สันจมูกของเรานะคะ ทำจนกว่าดั้งจะพุ่ง แล้วก็ contour ที่กรอบหน้าของเรานะคะ ให้แบบพอที่จะหน้าแคบลงมาหน่อยนึงนะคะเพราะว่าเป็นคนหน้าบานมากเลย ต่อไปนะคะโบใช้เป็นสีแดงอ่อนๆนะคะ ทาไปรอบดวงตานะคะ ก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ให้แบบว่าดูมีเลือดสาด ต่อไปโบใช้เป็นอายแชโดว์ที่เป็น glitter นะคะ ทาไปที่ดวงตานะ สีแบบชมพูอ่อนๆนะคะ เขียนคิ้วของคอสลุกนะคะ เขียนไปเบาๆ ที่คิ้วของเรานะคะ ให้พอมีโค้ง จากนั้นก็ใช้ Heavy Rotation นะคะ สีอ่อนสุดสร้างโค้งให้กับคิ้วนะคะ ก็ปัดไป ปัดไป และ ปัดไป ต่อไปโบเขียนอายไลเนอร์กันนะคะ ด้วย Maybelline นะคะ ตัวนี้กรีดไปไม่ต้องมากนะคะ ก็เอาให้แบบว่ามีความกลมโตนิดนึง แล้วก็ใช้ palette เขียนคิ้วนะคะ ก็เขียนไปที่ขอบตาเพื่อความธรรมชาติ แล้วเราก็ดัดขนตากัน ตัดเสร็จแล้วเราก็มาใช้มาสคาร่านะคะโบใช้ฟาซิโอนะคะ ตัวนี้ กาวติดขนตาของคอสลุกนะคะ แล้วก็ติดขนตา ลงไปนะจ๊ะ ติดไปได้เลย ติดให้สวยงาม จากนั้นขนตาล่างนะคะ ติดไปเพิ่ม จากนั้นโบใช้เป็น glitter นะคะ เป็น tear liner ของ Holy Line นะคะ แล้วก็ปะไปตรงเปลือกตา แล้วก็ขอบตาล่าง ทาปากด้วย Maybelline นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วนะคะ แต่งหน้าเดี๋ยวเราไปใส่วิกใส่ชุดมาให้ดูกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับลุคของ Ganyu นะคะจาก Genshin Impact สำหรับขั้นตอนสุดท้ายที่เหลือนะคะ ก็คือการ process รูปนะคะ ก็เราก็ไปดิวกันเองนะคะว่าเราจะทำรูปเองหรือว่าเราจะให้ตากล้องทำให้ หรือถ้าใครจ้างก็คือจบครบในบทเดียวเลย ให้ตากล้องทำแบบเชื่อมั่นในฝีมือนะคะ ก็ทำไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเองนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าให้ retouch รูปให้แบบว่าใส่เอฟเฟกต์ปรับแสงปรับสีสักนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความน่าดึงดูดให้รูปของเรานะคะ ก็ตาม step ว่าถ่าย private แล้วมันได้รูปดีๆนะคะ ก็จะคุ้มค่าต่อการไป private แต่ละครั้งด้วยนะ และตอนนี้นะคะโบก็คิดว่าน่าจะพร้อมแล้วนะคะ ที่เราจะออกไปถ่าย private ข้างนอกแบบร้อนๆ ไม่มีแอร์นะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วตามโบมาดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะโบก็อยู่ที่ดากอนทาวนะคะไซวอล์กนั่นเองนะ ก็มาถ่าย private กันนอกสถานที่นะคะ มีทีมตากล้องนะคะ โบก็ขาประจำ Butterfly Artist นะคะ <laughs> ค่ะก็ไปติดตามผลงานของเขากันได้นะคะ อันนี้ก็ขายงานให้คนอื่นด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะคะว่าตอนโบ private นะจะลำบากขนาดไหน <laughs> ไปดูกันนะคะ Energy ก็คือไม่ได้มาด้วยนะคะ มาแต่กายหยาบ แต่ว่ากายละเอียดก็คืออยู่บ้านนะ ตาดิฉันก็โดนคอนแทคเลนส์บาดด้วยเมื่อเช้านะคะ มีแบบความทุลักทุเลอยู่ในตัวสูงมากๆเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าหลัง process แล้วจะเป็นยังไงด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปของโบได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบจะไปตามอ่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง BOWBEll Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ หรือเปล่านะ ไม่รู้ถัดไปของโบด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้นะคะโบก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ กับชุด Ganyu นะคะจาก Genshin Impact นะคะ ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทำ character เขาเสียหายหมด